วันนี้นะครับมารีวิวนะครับ ตัว มอเล่สายพานนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ ก็ใส่กับสายพานคลิกนะครับ นะฮะสายพานคลิกนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะฮะ ตัวนี้ ชุดนี้นะครับ พร้อมสายพานนะครับ ก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็จะมีลูกค้าสั่งมาอีกนะครับ แบบว่าเป็น เป็นสเตอร์นะครับ แล้วก็รวมอะแดปเตอร์ด้วยนะครับอะแดปเตอร์สองตัวนะครับ ก็ประกบ แล้วก็สเตอร์ก็จะเป็น เบอร์ สี่สองศูนย์นะครับ ยี่สิบแปด ที นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ชุดนี้นะครับ ตัวนี้จะแพงกว่านะครับ แล้วก็จะมี อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์ก็ประกอบได้นะครับ ถอดได้นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็จะใส่กับแกน มอเตอร์ที่มีทดเกียร์นะครับ ถอดเกียร์ออกนะครับ ก็จะใส่ รูสิบมิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูสิบมิลนะครับ แล้วก็ริมสี่มิลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รวมชุดนี้นะครับ ก็ พันหกนะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ ราคาอยู่ที่พันหกนะครับ ก็จัดให้นะครับ ก็จะจัดส่งวันนี้นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ ลูกค้าโอนตังมาเรียบร้อยนะครับ ก็รีบส่งให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็จะแพ็คใส่กล่องนะ นะครับ ก็จะรีบไปส่งให้เลยนะครับ ส่งแบบด่วนนะครับ